โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการใช้ Layer Style ค่ะว่าสามารถใช้ในการทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คราวนี้เห็น Cool Effect ตรงนี้ไหมคะ เป็นมีสีคล้ายๆกับ Neon Light รอบๆตัวอักษรขึ้นมา แล้วก็ตัวอักษรก็สามารถทำให้นูนขึ้นมาได้อะไรเงี้ยใช่ไหมพวกนี้จริงๆแล้วมันมีคำสั่งอยู่ใช่ไหมคะ ชื่อว่า Layer Style นะคะ ซึ่งเราแค่ double click ไปใน Layer มันก็จะสามารถสร้างให้ตัวอักษรคุณเด้งดึงขึ้นมาได้นะคะ คุณจะทำตัวอักษรเยลลี่ทำอักษร Neon Light หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่แบบถ้าเกิดคุณชอบงานพวก UX UI อยากทำพวกปุ่มต่างๆนะคะแอปพลิเคชันของคุณสวยงาม คุณสามารถใช้ Layer Style ได้เลยค่ะ คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแบบนะอะไรล่ะ ใช้พวกโปรแกรม 3D เพื่อสร้างให้ปุ่มพวกนี้มันคล้ายๆกับว่านูนขึ้นมานะคะ ใน Photoshop ก็ทำได้ง่ายๆนะทำยังไงอ่ะมาดูกันนะคะนี่อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่สร้างไว้นะคะ ก็แล้วแต่ก็หลายดีไซน์เพื่อความแบบนะเฟี้ยวอะค่ะ ต่อไปก็สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือไปไฟล์นะคะ แล้วก็ new ใช่ไหมไป new เลือกพื้นที่การทำงานค่ะ ชอบอะไรก็เลือกไปเถอะนะ ถ้าเกิดเป็น printing เป็นงาน resolution ก็ต้อง 300 ถูกไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ต้องเป็น 72 ถูกไหมคะ ถ้าเกิดทำงานแค่เว็บไซต์อย่างเดียวนำเสนอก็ 72 พอนะคะ ถ้าเกิดเป็น printing ต้องเปลี่ยนสีเป็น CMYK ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราทำทั่วไปนะคะ เป็นแบบว่างานเฉพาะของเว็บไซต์นะคะ หรือพวกการแสดงผลบนจอดิจิทัลต่างๆ ตั้ง 72 พอแล้วเพื่อนนะเปลี่ยนสี background ก็ได้เป็นสีดำนะคะ ในที่นี้พอดีเดี๋ยวจะทำพวกแสง neon light นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สีพวกสีขาวมันมองไม่เห็นไง แล้วกด create ไปนะคะ ก็จะได้พื้นที่การทำงานสวยๆงามนะคะ สิ่งต่อไปกด T ที่คีย์บอร์ดค่ะ T นะคะ กด1ทีปึ้ง เขียนชื่อ เขียนอะไรก็ได้ลงไปก่อน อันนี้เป็นที่ตัวอย่างเฉยๆนะเปลี่ยนสีเทคนิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะในที่นี้ครูจะเขียนชื่อตัวเองเข้าไปนะถ้าเกิดคุณอยากให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้น คุณสามารถ double click บนตัวอักษรแล้วเปลี่ยนไซส์ขนาดตัวอักษรได้บนนี้เลยนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันไม่ถูกใจอ่ะใส่เลขเข้าไปบน property ด้านบนแล้วมันใหญ่เกินไปกด Ctrl T จ้า แนะนำว่ากด Ctrl T นะจ๊ะ หรือ Command T ถ้าเกิดใช้ Mac นะ อันนี้ครูใช้ PC กด Shift แล้วก็ลากดึงค่ะ ลากดึงนะคะ จะแบบอ่ะ ก็ได้หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมอ่ะ ตัวต่อไป เอานามสกุลด้วยไหมอ่ะครูก็จะแบบพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ ไปเหมือนเดิมได้เลย กด T นะ เด็กๆค่ะ แล้วก็เขียนไปในที่นี้พอดีว่าตัวอักษรตัวต้นใส่ไว้ใหญ่มากนะคะ ก็จัดไปสิคะ ให้มันสวยงามนะคะ ถ้าเกิดใหญ่เกินไปกด Ctrl T หรือ Command T ค่ะ Free Transform กด Shift นะคะ อย่าลืม แล้วก็จัดวางให้สวยงามบนหน้ากระดาษนะคะ แล้วแต่คุณอยากทำไงก็ แล้วแต่โจทย์นะเนาะอ่ะรู้สึกเล็กไปหน่อยค่ะฟรีด้าก็ยืดค่ะ Ctrl T เหมือนเดิมนะคะ ยืดค่ะ อ่ะ โอเค สมมุติได้ อย่างนี้มาแล้วนะคะ อาจจะกลุ่มเดียวกันก็ได้นะคะกลุ่มก็เป็นวิธีการแบบว่าจัดระเบียบของตัวงานของคุณนะคะ ก็คือว่าจับ 2 ตัวกด shift ด้วยนะคะกด shift แล้วก็ลากไปที่กล่องโฟลเดอร์อย่างนี้ก็จบแล้วก็ได้เป็นแบบนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบคุณอยากจะแบบนะ move หรืออะไรก็ตามมันก็จะไปด้วยกันเป็นก้อนถูกปะเวลากลุ่มกันแล้วซึ่งดีง่าย โอเค ต่อไปนะคะถ้าจะเปิด Layer style นะคะ ถามว่าอยู่ตรงไหน double click เข้าไปเลยค่ะใน layer ของตัวอักษรนะ double click เข้าไป ตุ้งตุ้ง power off เปล่าหรอกเปิดบลูทูธไว้แล้วมันแบบ แต่จริตพูดภาษาอังกฤษขึ้นมา <laughs> โอเค ต่อไปเราทำอะไรคะ ต่อไปเราก็แบบว่าไปที่คำสั่งมากมายหลายอย่างนะ ถ้าสมมติตั้งเป็น bevel ขึ้นมา สังเกตเลยตัวอักษรฟรีด้าเด้งมาทันทีใช่ไหมเราก็สามารถปรับ blend mode ได้ ก็คือมันจะทำให้เป็นลักษณะความโปร่งใสในวิธีต่างๆ ใช่ไหมวันนี้พูดเร็วนะนะ จะได้เร็วๆไง ใช่ไหมเราจะเยินเยอะไปทำไม opacity ก็คือความ เข้มความสว่างของตัวอักษรความโปร่งใสนั่นแหละใช่ไหม ต่อไป contour นะคะ contour เป็นเหมือนกับรูปร่างของลักษณะของ ภาพนูนต่ำที่เราจะสร้างขึ้นมานะ เราก็สามารถแบบปรับไปได้เรื่อยๆค่ะ ตามชอบใจอ่ะครูชอบอันเนี้ย เออ ก็ติ๊กอันเนี้ย ใส่ texture ไหม ใส่ texture ก็หา pattern ที่ชอบใจนะ ถ้าปรับ depth ให้แบบคล้ายๆกับว่าลดลงก็จะบางดูบางขึ้น แต่ถ้าเกิดเพิ่มมันก็จะทำให้แบบ texture เห็นมากขึ้นใช่ปะ ก็พอประมาณ เท่าที่ชอบ สเกลคือลักษณะของแบบว่าจะให้มันใหญ่หรือเล็กนะ ตัว pattern สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดสเกลมากไปมันก็จะมีปัญหาเรื่องของแบบว่า ภาพแตกก็ระวังนิดนึงนะคะ ต่อไป stroke ก็คือเป็นลักษณะเส้นรอบวงนะคะซึ่งก็สามารถปรับไซส์ได้ว่าจะเอาตอนนี้ตั้งเป็น 6 จะเอาเล็กลงไหม 7 อ่ะสมมุติครูเอาตั้งสัก 6 นะคะ แล้วก็ position คือตำแหน่งนะ จะเอาให้ตัวแสงกระจายมาจากข้างใน inside นะ หรือ outside คือนอกตัวอักษรออกมานะคะ หรือจะเป็น center คือกลางๆนะ ปรับ opacity ได้อีกแล้วเส้นค่ะ ก็คือเป็นความโปร่งใสใช่ไหม transparency อย่างเงี้ยก็ปรับได้ตรงนี้ปรับแสงได้ด้วย ปรับสีก็ได้นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าอยากปรับพวกของตัว สี สมมติเบื่อทำสีเขียวเงี้ยมันก็เขียวใช่ไหมแต่ไม่ชอบอะชอบ cyan สี cyan สวย cyan เนาะ ขอ cyan เถอะ โอเค โอเค นะคะ inner shadow ก็แสงก็เป็นเงาข้างในไง ไม่ง่ายเลย กดเข้าไปก็สามารถตั้งทิศทางได้นะคะ แล้วแต่เห็นไหมมีความเปลี่ยนแปลง contour เหมือนเดิมแหละก็รูปร่างของเงาอะอยากได้แบบไหนใช่ไหม ไซส์คือขนาดถ้าเกิดยิ่งแบบเยอะมันก็จะยิ่งแบบนะคุมพื้นที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยdistance ก็เป็นระยะค่ะ ว่าจะให้เงาระดับไหนอ่ะสมมติครูประมาณนี้แหละมั่วๆเอาอ่ะ inner glow ก็คือเป็นแสง inner glow เป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นในตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะ color overlay เป็นเหมือนสีไปทับตัวอักษรอีกทีหนึ่งนะเหมือนกัน gradient ก็เหมือนกัน pattern เหมือนกันขอไม่พูดถึง outer glow เป็นแสงที่แบบ ภายนอกอะเห็นไหมพอกดปุ๊บวูบวาบมาทันทีเลย ถ้าเราไม่ชอบเราก็แบบปรับสามารถปรับพวกแบบ spread คือการกระจายของแสงได้หรือไซส์นะคะของแสงขึ้นมาอ่ะให้มันพอประมาณอ่ะงั้นความฟุ้งกระจายมันเยอะใช่ไหมคะในที่นี้เป็นสีฟ้า drop shadow มา drop shadow จริงๆ มันเป็นแสงเงาค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างเงาแบบ อะไรอะเหมือนให้มันมีแบบแสงอีกสักชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับเป็นสีอีกสีหนึ่งได้อย่างเงี้ยแหละ กดโอเคไป cool ไหม cool สุดๆ เหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะคะ ไปที่ตัวอีกคำหนึ่ง double click นะคะ ติ๊กไปเลยก็ได้นะคะ มันก็จะมีค่า setting พื้นฐานอยู่แล้ว ตรงนี้ครูไม่รู้ครูใส่แล้วโอเค color overlay โอเค คราวนี้มีตัวเดียวที่จะแบบต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือตัวนี้นะ color overlay นะคะ กับตัวนี้กับ gradient ที่ครูใส่ไว้นะ คืออย่างที่บอกไปสีของ gradient คือมันจะใส่เข้ามาตรงนี้ได้นะคะ ใส่สี gradient ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใส่ color overlay อาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ที่นี้ครูใส่สีสีฟ้าไว้นะ ก็ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนสีของ object ก็สามารถทำได้แบบนี้แหละง่ายๆนะคะ อย่าลืม double click double click double click จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ